โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับพวกเราช่องบาส 5416J นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Garena Free Fire ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่นะไม่มีเวลา อันนี้ผมเล่นในโทรศัพท์นะครับ ได้ ไม่ต้องอัดแล้ว
อัดเหมือนกันอัดเหมือนกัน ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกัน
กิจกรรมก็มีหลายกิจกรรมมากเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเล่นกับเพื่อนกันนะครับ เอาทีมไปเลยดีกว่า 4v4 เกาะสวรรค์มาแล้วอ่ะ 4v4 เกาะสวรรค์มาแล้วแป๊บนะ เราจะไปลุย 4v4 กันนะครับ ไม่รู้ว่าจะกระตุกหรือค้างแค่ไหน เราจะใช้ก๊อก18นะครับ นี่ก๊อก18มาแล้ว ไปกันเลย เฮ้ยโปรบ่นี่โปรบ่นี่ หรือว่าโปรวะนี่ โปรหรือว่ายังไงนี่ อ๋อ เกือบแล้ว มองทะลุนี่โปรบ่นี่ อยู่ใส่วะ
ค้างทุกคน โอ้เราจะได้แท็กซี่ทำไมหายไปเนี่ย
อุ้ย โอ้ไปล็อกตัวคานอีกเป้าไปล็อกตัวคาน เบอร์หนึ่งยืนทำอะไรนะ
มันน้อย
แป๊บนะ ไอ้ที่อัดคลิปมันบังเบอร์นะครับทุกคน ก็ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งมากครับทุกคน แค่ คนกระจอกกระจอกคนนึงนะ
อะไร
เราจะมาใช้ M60 กันนะครับทุกคน ตังก็ไม่ค่อยมีซื้อของแล้ว ก่อนจะไปขอโชว์หน่อย
แล้วนี่เราจะมา
อ่าฮ่านี่นะ ไปเลยครับทุกคน ผมจะเลาะทางขวาไปนะ
เล่นโหมดอะไรดีวะ
ตอนนี้ผมไม่เล่นเก่งเท่าไหร่ เล่นไม่ค่อยเก่งนะ เล่นฝึกไปเรื่อยๆนะครับทุกคน ผมมันสายแอบอยู่แล้ว เอาเบนซ์หลุดละ ว่าแล้ว ออกไปโดนเลยนะ เอออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เกือบแล้วมึง
มา
ขออภัยที่พูดคำหยาบด้วยนะครับ อ้อมเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยว
เป็นราชา
อ้อมไปเดี๋ยวอ้อมไปเดี๋ยวครับ เอาเพื่อนอ้อม
เนี่ย
ตีนู้นอ้อมไปข้างหลังแล้ว
หรือว่าเรามากับใคร มากับ ซีบาบา
ค้างครับ
บา เจอบา
อุ้ยกดนอนเองเฉย อยู่ไหนวะ เอาปืนไม่เปลี่ยนให้ โอ้โห ทุกคนเกินนะครับ เราจะใช้ XM8 ดีกว่า เพราะปืนถนัดนะครับ
เอาอีกแล้ว อะไรอีกวะเนี่ย
ซื้อไอวอลก่อนนะครับ มีเสียงรบกวนนั่งขออภัย ปืนแล้วมีปืนเดียว
นี่คืออะไร
เจ้าไม่มาตอนแรกเนาะ
ดูดิ นี่ ดูนี่
เราจะอ้อมไปทางโน้นดีกว่านะ
มากับซื้อเลย
ไปกันเลย เสียวตกมากกันนะครับทุกคน นั่งลง
ชาร์จเลยชาร์จเลย
ชาร์จเลยเหรอ
ชาร์จเลยยิงแล้ว
จัดไปชาร์จเลย
มันไปแล้วน่ะ
เปิดไมค์เลยก็ได้
ลงไปแล้ว
First blood.
เดี๋ยว ไปที่เชือกด้วย